สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับพี่มณฑาในช่องมณฑาสไตล์ วันนี้พี่มณฑาก็มีชุด เซ็ต ขา8ส่วน แต่ว่าเป็น คอจีนนะคะ ไม่ติดคอนะคะ เป็นผ่าหน้าตลอดเป็นแขน5ส่วน เป็นแขนเหมือนแขนจ้ำบอลลูนนะคะ ทุกคนสวยงามมากค่ะ ถ้าแบบใครสนใจอยากใส่เป็นเซ็ตผ้าลายดอกตอนสงกรานต์แล้วไม่ชอบใส่เสื้อแขนสั้น ตัวนี้ก็จัดได้เลยนะคะ สวยมากๆ วันนี้เรามีกันทั้งหมด3ลาย 3ลายนะคะ แต่ละลายก็แบบโอเคนะคะสำหรับสงกรานต์มากๆเลยนะคะ ผ้าใส่สบายค่ะตัวนี้ผ้านิ่มนะคะ ผ้าไม่หนาเกินไป แล้วก็ผ้าลินินมันช่วงสงกรานต์มันก็โอเคนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าที่ระบายความร้อนได้ดี แห้งไว โดนน้ำโดนอะไรแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วนะคะ มันไม่ได้ชื้นเหนียวเหนอะหนะอยู่นานนะคะ สีชมพูนี้ก็สวยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าสนใจก็แอดไลน์นะคะ ด้านบนนี้ได้เลยแล้วรีบทักมานะคะ เพราะว่าสินค้ามีน้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนสีนี้ก็พี่มณฑามองว่า สุภาพเรียบร้อยมากๆนะคะ ตัวนี้ สุภาพเรียบร้อยเป็นสีออกโทนฟ้านะคะ พื้นครีม แล้วก็มีดอกอมม่วง ซึ่งแบบ ถ้าคนไม่ชอบสีฉูดฉาดก็จัดตัวนี้ไปได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ทักเลยค่ะ แอดไลน์ได้หมดได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีพวกสีพื้นนะคะ สีพื้นเป็นสีสดๆ มาให้เพื่อนๆด้วยนะคะ สีพื้นมีริ้วด้วยค่ะทุกคนค่ะ ริ้วขาวดำ ริ้วดำที่คำว่าริ้วดำแล้วบอกว่าขาวดำมันไม่ได้ขาวนะคะ พื้นมันไม่ได้ขาว มันพื้นแบบว่าเขาเรียก มันเป็นออก ธรรมชาติอะนะ แล้วก็มีริ้วดำ มันไม่ได้ขาวจั๊วะแล้วดำ ถ้าเป็นแบบนั้นจะไม่สวย ริ้วขาวดำแบบนี้สวย เอาพี่มณฑาก็ลืมอธิบายเรื่องกางเกงไปนะคะ ทุกคนค่ะ กางเกงเป็นเอวขอบด้านหน้านะคะ แล้วก็มีซิปด้านข้าง มีกระเป๋าสองข้างนะคะ ใช้ได้จริง แล้วก็ข้างหลังเป็นยางยืดนะคะ ยางยืดตัวนี้ตัดฟรีไซส์นะคะ เอวน่ะยืดได้สุดๆลายเลยถึง36 แต่พี่มณฑาแนะนำว่า 32 34 กำลังสวย32 34 กำลังสวยค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นฟรีไซส์ที่ใส่ 32 34 กำลังสวย ส่วนเสื้อก็เหมือนกันคนที่ใส่ 40 42กำลังสวย เพราะเสื้อจริงๆหน้าผ้ามัน44 หน้าวัดจากซ้ายมาขวาได้44 คนที่ 40 42 ใส่กำลังสวย คนที่ใส่ 38 หรือเบอร์ L ก็ใส่ได้ค่ะสำหรับท่านที่ชอบ เสื้อผ้าทรงหลวมนะคะ นี่สีแดง แดงสวยนะคะ ไม่ได้แดงสดนะคะทุกคน แดงวายเป็นแดงที่แบบว่ามองแล้วไม่ฉูดฉาด ไม่แสบตาไม่แบบ มองยังไงอะมองสวยอะ พี่มณฑาแบบเอามาขายที่ไรเวลาเราโชว์กับเสื้อผ้านะ ส่วนกางเกงนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะที่จะไปแมทแยกกางเกงไปแมทกับลายดอกที่มันมีดอกแดงๆสักหน่อยหนึ่งสักนิดหนึ่งมาใส่คู่กันก็สวยนะคะ ใส่เป็นครอปสั้นๆก็ได้นะคะกางเกงเอวยางยืดเดี๋ยวนี้กำลังนิยมค่ะยืดข้างหลัง ซึ่งมันเขาเรียกว่าฟรีไซส์ที่ไม่ได้ใส่ทุกไซส์อะนะคะ ใส่กันแบบ เฉพาะเนี่ยอย่างที่พี่มณฑาว่า32 34ไม่ได้ใส่ตั้งแต่28จนถึง36อย่างเงี้ย พี่มณฑามองว่ามันไม่สวย สีบานเย็นก็สวยค่ะ สีบานเย็นนี่แจ่มมากถ้าแบบท่านใดที่ชอบสีแจ่มๆแนะนำนะคะ สีบานเย็น บางท่านนะใส่สีบานเย็นมาเดินนะสวยมาก มองเห็นแต่ไกลนะ แล้วก็มองเขามองสวย มองพองยิ่งคนผิวขาวยิ่งสวย ยิ่งคนแต่งหน้าแต่งตัวยิ่งสวยใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสีที่แนะนำด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าสนใจก็ทักได้เลย แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามานะคะ ทักเข้ามา ในไลน์พี่มณฑาสอบถามเพิ่มเติมขนาดอะไรแบบนี้นะคะ เนื้อผ้าเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าเป็นผ้าลินินค่ะเนื้อดีนะคะ ทุกคนค่ะ สีชมพูกลีบบัว สีชมพูกลีบบัวก็เป็นสีที่แบบ เขาเรียกว่า ไม่รู้นะพี่มณฑาใส่ได้ พี่มณฑาเป็นคนสีดำผิวคล้ำเนาะแต่มีความรู้สึกว่าเราใส่ได้มันเป็นชมพูกลีบบัวมันออก อันนี้มองแล้วมันดูออกมันจะมีสีผสมเป็นแบบออกโอรสนิดๆด้วยซ้ำ ซึ่งใส่แล้ว ใส่ได้ค่ะ สีนวลนวลตาอะ จากชมพูบานเย็นที่แซ่บนะคะ แล้วก็มาสีชมพูกลีบบัวที่นวลนวลสายตานะคะ แล้วก็มีสีตัวนี้เป็นสีเขียวขี้ม้า คือมันเป็นไม่ได้ออกเขียวมากเป็นออกขี้ม้าขี้ม้าที่เราเห็นน่ะ ยังไงมืดๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆที่ชอบนะคะ สีลักษณะนี้ก็จัดไปได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวเสื้อจะเป็นคอจีนนะ เป็นคอจีนนะคะ ทุกคนค่ะ ข้างหน้านะคะ ผ่าตลอดนะ มีกระดุมนะ กางเกงความยาวประมาณ 33-34 เป็นขากระบอกตรงนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นขากระบอกตรงยางยืดหลังนะคะ เผื่อเพื่อนเข้ามาทีหลังนะคะ แล้วก็ มีกระเป๋าด้านข้างสองข้าง นี่เจอริ้วอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะ ริ้วนี้สวย บอกเลยริ้วเหลือง ริ้วสวยเหมือนครีมอ่ะ เหมือนครีมเหลืองอะค่ะ เหลืองก็ไม่ได้เหลืองแบบแจ๊ดมากมาย ตัวนี้สวยงามมากๆ ถ้าใครชอบผ้าริ้ว มีความรู้สึกว่าฉันใส่ริ้วแล้วฉันทำให้ตัวฉันผอม อะไรประมาณนี้ก็จัดนะคะ ตัวนี้ริ้วนะคะ จริงๆผ้าเนื้อริ้วอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีนะ พี่มณฑาไปหาซื้อก็แบบลูกค้าสั่งก็ยังไม่ค่อยได้เลยค่ะ ไม่ค่อยมีให้เรา สลาฟอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีให้เราค่ะ ผ้าไม่ค่อยมี นะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่มณฑาก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ สั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของเรา แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญ หากชอบแล้วก็แอดไลน์และทักได้เลยนะคะ แอดไลน์และทักพี่มณฑาได้เลยนะคะ สินค้าเรามีไม่เยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ขายดี เป็นช่วงหน้างาน ช่วงสงกรานต์นะคะ ทุกคนถ้าสนใจก็รีบเลยนะคะ แอดไลน์และทักมา แคปหน้าจอก่อนนะคะ แอดไลน์แล้วก็แคปรูปที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าต้องการแคปออกมาแล้วก็ ส่งมาในไลน์ส่งมาในไลน์นะคะ สอบถามเพิ่มเติม หรือถ้าไม่มั่นใจว่าจะใส่ได้ไม่ได้ก็บอกไซส์ของตัวเองจริงๆมาก็ได้ค่ะ ทางร้านจะได้บอกได้ว่าอ๋อขนาดนี้จะใส่สวย ขนาดนี้จะใส่หลวม ขนาดนี้จะใส่คับไปหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้พี่มณฑาต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ